After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ พยายามแทบตายสุดท้ายหมดแรง แถมเครียด เป้าหมายก็ไม่สำเร็จอีก สาเหตุหนึ่งก็มาจากไม่รู้จักการจัดการผ่อนแรงให้เป็น มีคำในภาษาญี่ปุ่นที่ว่า เมริฮาริ ที่ถูกนำมาใช้ในความหมายว่ามีหนักมีเบา หรือมีช้ามีเร็ว เช่นคนเราควรที่จะรู้จักผ่อนบ้างตึงบ้างในเรื่องต่างๆ หรือระวังอย่าซ้อมหนักเกินไป ให้หนักบ้างเบาบ้าง เมริฮาริ ให้ความหมายถึงการมีหนักมีเบา หรือช้าบ้างเร็วบ้าง เป็นหลักการสำคัญสำหรับในการทำอะไรสักอย่างให้ต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ ในการทำงานก็เหมือนกันครับ ถ้าเราตึงมากจนเกินไปไม่พักบ้าง เคร่งเครียดกับมันมาก มันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นได้ เพราะงานอาจจะเกิดการผิดพลาด สุขภาพของเราเองก็อาจจะเสีย ยากที่จะกู้คืนมา เอาละครับ ผมขอเข้าเรื่องที่ผมจะมาขอแบ่งปันในวันนี้เลยนะครับ คือผมจะพูดถึงเรื่องการหาสมดุลในการทำงานกันครับ ผมขออ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ Work Life Balance โดยการหยุดพักจริงๆ ของนายแพทย์มาซากิ นิชิดะ แปลโดยคุณพนิดากรวยรักษา เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ เลิกงานแล้วเหมือนยังไม่ได้พัก วันหยุดกังวลกับเรื่องงาน นอนไม่พอสักที ไปทำงานก็มึนๆ หากาแฟดื่มเกินวันละหลายๆแก้ว คิดงานไม่ออก เบื่อคนฟังที่ทำงานบ่นนู่นนี่สารพัด ทั้งๆที่เราก็ไม่ไหวจะฟังแล้ว เพื่อนๆกำลังเหนื่อยกับเรื่องแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ ผมขอเล่าบทที่1ของเล่มนี้ให้ฟังแบบนี้ครับ พูดถึงเรื่องเทคนิคการผ่อนจังหวะชีวิต หยุดพักระหว่างทาง รู้สึกกันแบบนี้บ้างไหมครับ ทั้งที่ได้หยุดพัก แต่รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้พักผ่อนเลย เพราะใจมัวแต่ไปกังวลกับเรื่องงานที่คงค้าง หงุดหงิดอารมณ์เสียค้างจากสถานการณ์แย่ๆที่เจอมาตลอดสัปดาห์ หลายคนที่มาพบคุณหมอผู้นักเขียนมักจะถามว่า เขาควรทำอะไรในวันหยุดดี บางคนอาจจะจิตตกในระหว่างสุดสัปดาห์ อาจจะเกิดมาจากอาการเสพติดงาน หรือบ้างานมากจนเกินไป จนไม่รู้ว่าจะทำงานอดิเรกอะไรดีในวันว่าง ซึ่งอาการเหล่านี้อาจเรียกได้ว่าคือภาวะซึมเศร้าในวันหยุด สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ เพื่อนๆลองแบ่งเวลา 2-3 ช่วงต่อวันในวันหยุด อาจจะแบ่งแบบคร่าวๆก็พอ เช่น ช่วงเช้าจะจัดการเรื่องงาน และช่วงบ่ายจะพักผ่อน และต้องทำอย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้งานกินเวลาในวันหยุดไปทั้งวัน เทคนิคถัดไปที่อยากจะแชร์ก็คือ หาเวลาสัก 5 นาทีต่อวันหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ให้ทำในสิ่งที่ชอบในวันทำงาน เช่น ไปออกกำลังกายที่ชอบในช่วงเย็นหลังเลิกงาน เล่นเกมที่ชอบช่วงพักบ่าย ในการทำแบบนี้เป็นการเพิ่มสีสันให้กับวันทำงาน เพื่อรักษาแรงจูงใจในตลอดทั้งสัปดาห์ครับ เทคนิคถัดไปของบทนี้ที่อยากจะแชร์ก็คือ อู้งานบ้าง ฟังไม่ผิดหรอกครับ คนเราส่วนใหญ่มักจะมองคำว่าอู้งานไปในเชิงลบ เป็นค่าปลูกฝังของเรามายาวนาน ผมขอขยายความคำว่าอู้งานในที่นี้ก่อนนะครับ คือการผ่อนหนักผ่อนเบาที่ได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นครับ เราต้องมีเวลาหยุดพักในแต่ละช่วงบ้าง ในการทำงานแต่ละวัน อาจจะเบรกพักทานกาแฟ เดินชมนกชมไม้ หรือนั่งหลับตาเงียบๆสัก5นาทีหรืออาจจะยาวนานกว่านั้นก็คือ การใช้พักร้อนไปเที่ยวพักผ่อนครับ สิทธิ์ของเราใช้บ้างครับ มันไม่ใช่การผิดอะไร เพียงแค่ก่อนที่เราจะอู้งาน เราจะต้องมีการจัดการเวลาและวางแผนล่วงหน้าให้ดีก่อน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบอะไรมากมายครับ มาต่อบทที่2พูดถึงเทคนิคการพักผ่อนโดยการผ่อนจังหวะร่างกายให้ช้าลง เพื่อนๆรู้สึกไหมครับว่าช่วงนี้นอนกันไม่พอหรือเปล่า รู้สึกง่วงหนาวหาวนอนกันตั้งแต่ช่วงเช้าหรือไม่ครับ นั่นแหละครับ ความง่วงก็คือผลของการนอนไม่พอ มีเทคนิคที่เล่มนี้แนะนำก็คือ ให้นอนเร็วกว่าเดิม1ชั่วโมง มันอาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะเราทำงานเหนื่อยไปทั้งวัน ก็แค่อยากจะพักดูอะไรนู่นนี่สักหน่อย เผลอไปแป๊บเดียวก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ผมขอแนะนำข้อระวังแล้วกันนะครับ ว่าควรทำอย่างไรบ้างในช่วงก่อนนอน ข้อ 1 ให้หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าก่อนเข้านอน1ชั่วโมง ข้อ 2 งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ชา และกาแฟก่อนเข้านอน4ชั่วโมงขึ้นไป และข้อ 3 อาบน้ำและแช่น้ำอุ่นก่อนนอน การวิจัยบอกว่าช่วยให้หลับดีขึ้นได้ลึกขึ้นนะครับ และผมมีหนึ่งคำถามครับ ในช่วงกลางวันเวลาพักเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการนั่งเงียบๆไม่มีเสียงรบกวนอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวน สามารถรีเซ็ตอารมณ์เราได้ ให้กลับมาสดชื่นในช่วงบ่าย และสามารถลุยงานต่อได้ด้วยสภาพจิตที่พร้อม ซึ่งผลวิจัยกลุ่มมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย UCLA ก็บอกว่าวิธีนี้ส่งผลดีกับเซลล์สมองด้วยครับ มาต่อบทที่ 3 พูดถึงเทคนิคการผ่อนอย่างชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มีเทคนิคดังนี้ครับ เคยทำงานต่อเนื่องไปจนเรื่อยๆ จนเริ่มเบลอทั้งตาและสมองกันบ้างไหมครับ อาจจะมีหลายท่านที่เป็น ผมขอแชร์คำนี้ครับ ใช้พลังงานสำหรับฟังก์ชันความจำใช้งาน ความจำใช้งานคืออะไร คือความสามารถในการเตรียมการและจดจำในระยะสั้นเกี่ยวกับข้อมูล กล่าวคือทำหน้าที่เหมือนหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์ คือถ้าเราทำงานอย่างต่อเนื่องจนไม่หยุดพัก เราอาจจะเบลอและทำงานได้ผิดพลาดได้ แทนที่จะได้งานที่มีปริมาณมากและเสร็จ แต่อาจจะต้องเกิดความเสียหายและเสียเวลามาแก้ไขที่ยาวนานขึ้น
การที่เราได้หยุดงีบหลับสั้นๆในวันทำงานช่วงเวลาพัก ก็มีผลช่วยให้ความจำใช้งานฟื้นตัวได้จริง เราจึงไม่สามารถมองข้ามได้เลยครับ อีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะพูดก็คือ การทำงานก็เหมือนการดูทีวี เหมือนกันยังไงล่ะครับ ก็คือทีวียังมีเวลาพักโฆษณา คนเราทำงานก็ต้องมีเวลาพักเบรกด้วยเช่นกันครับ แล้วเวลาเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ในการทดลองที่โรงพยาบาลปีเตเซลเปติเย ประเทศฝรั่งเศส ได้ทำการทดลองว่าคนเราควรหยุดพักเป็นเวลาเท่าไหร่ ได้คำตอบว่า เวลาที่เหมาะสมคือทุกๆ1ชั่วโมง เราควรจะต้องหยุดพักสัก1ครั้งเป็นเวลาประมาณ 5-10 นาทีก็เพียงพอ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะละเลยไม่ได้นะครับ สุขภาพและความถูกต้องของผลงาน ก็อาจจะเกี่ยวข้องจากการพักผ่อนของเราว่าเพียงพอแค่ไหน ที่เป็นปัจจัยที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับ และนี่ก็คือเทคนิคแบบคร่าวๆในเล่มนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างในการรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ After Work สวัสดีครับ